สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอในคลิปแบบพี่คานะคะคลิปนี้นะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะเราก็จะไปทำกันเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า แฟนนะคะ คนที่เคยไปอธิษฐานนะคะขอแฟนขอคนรักดีๆนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณนะคะจะได้พบได้เจอกับเขาคนนั้นเมื่อไหร่นะคะที่คำขอของคุณจะเป็นจริงนะจ๊ะมาค่ะก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับให้เลือกกันเหมือนเช่นเดิมนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดจ้าเป็นกองที่1กองที่2และกองที่3จ้าใครอยากเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ โอเคติ๊กตอกติ๊กตอก มาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย มาจ้าสำหรับคนที่เลือกกองแรกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะจ้ามา ดูสิ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรื่องราวของคุณนะคะคุณจะได้เจอได้พบกับคนคนนั้นตามที่คุณเคยขอไว้เมื่อไหร่นะคะอะไรยังไงมาดูกันสิ โอเคสำหรับคนที่เลือก ไพ่สำรับนี้นะคะคุณน่ะต้องได้เจอกับเขาแน่ๆเลยแต่บางทีมันอาจยังไม่ถึงเวลานะคะที่คุณอาจจะต้องเจอกับเขานะคะ คุณอาจจะมีกรรมเล็กๆในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยที่มันมาปิดมาบังที่มันทำให้เหมือนติดขัดยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอจริงๆอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเนี่ยนะคะขอไว้ท่านก็พร้อมจะให้อยู่แล้วและประกอบกับตัวคุณเองอ่ะก็มีคู่ของคุณอยู่แล้วนะคะคู่ที่แบบว่ามีดวงชะตาต่อกันคนที่แบบถูกลิขิตมาให้คู่กันให้รักกันอะไรเงี้ยคุณมีอยู่แล้วในตัวคุณแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะยังไม่เจอกับเขาคนนั้นสักทีนะคะมันก็อาจจะเป็นเพราะว่ากรรมเก่าๆนะคะอย่างที่บอกไปมีกรรมเล็กๆในเรื่องของความรักนะคะที่ปรากฏขึ้นมา มันเลยทำให้เหมือนแบบด้วยจังหวะเวลาอะไรเงี้ยยังอาจจะยังไม่ทำให้คุณและเขานะคะได้เจอกันเมื่อถึงจังหวะถึงโอกาสที่เหมาะสมเมื่อไหร่นะคะคุณก็จะได้เจอกับเขาคนนั้นแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแนะนำให้หมั่นรักษาศีลนะคะเกี่ยวกับการ โกหกนะคะมุสาวาทานะคะการรักษาศีลเกี่ยวกับการรักษาสัจจะอะไรแบบนี้สัจจะวาจาไม่โกหกไม่พูดปดอย่างเงี้ยนะคะให้เยอะๆนะคะให้มากๆแล้วคุณนะคะก็จะทำให้คุณนะคะแบบเปิดทางเปิดทางให้คุณได้เจอกับคนที่คุณขอไว้นะคะได้เจอแฟนดีๆได้เจอคู่ของคุณนะคะในเร็ววันขึ้นกว่านี้ก็ได้ค่ะกว่าที่กำหนดไว้จริงๆอ่ะแม่หมอว่าน่าจะเป็นประมาณ เดี๋ยวแม่หมอขอนับก่อนนะคะ จริงๆอ่ะปีนึงแม่หมอว่าประมาณปีนึงหรือเกือบปีนะคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกับเขาคนนั้นนั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าคุณอยากเจอเขาให้แบบเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแนะนำแล้วก็เป็นคำแนะนำจากแม่หมอแล้วกันให้หมั่น รักษาศีลแล้วทำบุญอะไรเงี้ยทำบุญแล้วก็ พยายามรักษาสัจจะวาจานะคะแล้วก็พูดโกหกให้น้อยลงนะคะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าพูดปดหรืออย่าโกหกใดๆเด็ดขาดเลยค่ะจะเป็นตัวที่เสริมเป็นสิ่งที่เสริมนะคะความสิริมงคลที่เสริมนะคะทำให้เราได้พบได้เจอกับคู่แท้คู่ที่จริงใจกับเรานั่นเองจ้าสำหรับคนกองนี้นะคะโอเคประมาณนี้แหละประมาณเกือบปีนะปีหนึ่งนะคะเกือบปีถึงปีนึงนี่แหละคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่คุณเคยร้องขอไว้ค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้าย มาจ้าสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยคุณนะคะจะได้เจอกับคนคนนั้นที่คุณเคยร้องขอไว้เคยอธิษฐานขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะมาดูกันเลยโอเคอ่ะกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนกล้อง โอเคอ่ะมาเรามาดูกันเลยสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะกองที่2นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนผิดหวังเนาะผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักมันค่อนข้างมากมากพอสมควรเลยมีเท่าไหร่นะคะก็มักจะเจอคนไม่จริงใจเจอกับความรักหลอกๆเจอความรักลวงๆเจอความรักให้หนักอกหนักใจจนคุณเริ่มทนไม่ไหวแล้วก็เลยมีการไปขออะไรแบบนี้กันไปคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคู่ของคุณนะคะแม่หมอประมาณ6เดือน6เดือนนะคะคุณนะคะจะมีโอกาสได้เจอกับคนคนนั้นของคุณสำหรับคนกองนี้นะคะถ้าถามว่าควรทำบุญเสริมอะไรนะที่มันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยนะคะได้เจอกับเขาคนนั้นเร็วขึ้นกว่ากำหนดนะคะอยากให้คุณเนี่ยนะคะทำบุญกับคนแก่นะคะ ทำบุญกับบุพการีก็ได้นะคะครอบครัวพ่อแม่ใส่ใจท่านมากๆนะคะให้เยอะกว่านี้ในครอบครัวของคุณนะคะคนที่รักคุณให้หมั่นดูแลท่านนะคะให้ทำดีกับท่านเยอะๆนะคะความกตัญญูนะคะความแบบว่า ความรักอะไรเงี้ยที่เราดูแลบุพการีอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะส่งผลส่งเสริมนะคะให้เราเป็นสิริมงคลจ้าได้พบได้เจอกับคนรักเนี่ยนะคะเร็ววันมากขึ้นก็ได้นะคะ ทำบุญกับบุพการีของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่อะไรนะคะก็ว่าไปแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับคนแก่สถานเขาเรียกนะสถานสงเคราะห์คนชราอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่แบบว่าที่ลูกหลานอะไรเงี้ยเขานำ คนแก่ที่แบบว่าเขาอาจจะมีเหตุผลที่ไม่สามารถแบบเลี้ยงดูหรือดูแลท่านได้เขาก็จะแบบไปให้สถานสงเคราะห์เช่นบ้านพักคนชราบ้านพักบางแคอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะคะมั่งไม้แหละค่ะนั่นแหละค่ะให้คุณนะคะหมั่นไปทำบุญ กับสถานที่ที่เป็นคนแก่อะไรเงี้ยที่เป็นคนชราอะไรแบบนี้ค่ะเยอะๆมันจะได้เหมือนเสริมความรักแล้วก็ให้ความอบอุ่นอะไรเงี้ยต่อพวกท่านอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าทำให้คุณแบบมีกุศลนะคะมีกุศลมีผลบุญอะไรเงี้ยนะส่งเสริมให้คุณได้เจอกับคู่แท้ของคุณเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่างที่บอกไปบุพการีของเราก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่ความกตัญญูนี่แหละค่ะมันจะส่งเสริมนะคะให้คุณเนี่ยนะไม่ผิดหวังกับความรักซ้ำๆซากๆนั่นเองจะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ6เดือนจ้ะ6เดือนเท่านั้นนะคะให้คุณหมั่น มันทำไป 6 เดือนนะคุณจะได้พบได้เจอกับความรักดีๆแน่นอน คนที่คุณนะคะเคยร้องขอไว้แน่นอนจ้าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3นะคะป้ายมาจ้าคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะมาดูกันเลยคุณนะคะจะได้คู่ที่คุณเคยร้องขอเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไหร่ยังไงนะจ๊ะมาดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะโอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะเหมือนกันเลยคล้ายๆกับกองที่1กับกองที่2นะคะ คุณจะมีกรรมจริงๆคุณน่ะจะมีโอกาสได้เจอกับเขานั่นแหละ แต่ว่าเหมือนกับว่ามันก็มีอะไรมาขัดนะคะมีกรรมอย่างที่บอกไปนะคะมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักเล็กๆที่มันคอยมาขัดมายื้อมาฉุดที่ทำให้คุณนะคะไม่พบไม่เจอกับคนคนนั้นสักทีนะคะคนที่เป็นคู่ของคุณ คุณอาจจะเคยเหมือนแบบว่า ในอดีตอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะเป็นตามความเชื่อแล้วกันนะก็ใช้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในคนที่เลือกกองนี้นะคะนั่นแหละ แม่หมอก็จะอ่านตามที่แม่หมอรู้สึกแล้วก็แม่หมอเห็นอะไรแบบนี้แล้วกันนะคะแต่ก็ย้ำนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อแล้วกันในอดีตนะคะสำหรับคนพลังงานส่วนใหญ่แล้วกันเนาะที่เลือกกองนี้นะคะคุณอาจจะเคยเหมือนแบบว่า ไปทำให้คนรักแตกแยกกัน อาจจะมีกรรมเล็กๆที่อาจจะแบบเคยไม่รู้ อาจจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันก็ได้แต่จะเป็นชาติในอดีตหรือปัจจุบันอะไรแบบนี้ก็ตามแต่คุณอาจจะเคยไปทำกรรมเกี่ยวกับเรื่องทำให้คนรักแตกแยกกันหรือยุยงหรือทำอะไรก็ตามแต่ทั้งหวังดีทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจใดๆก็ตามแต่นะคะบางคนหวังดีกับเพื่อนเนี่ยใช่ปะแล้วก็แบบไปทำให้เขาแบบเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยบางทีเราไปเห็นโหเพื่อนคนนี้มีแฟนไม่ดีเลยเราก็หวังดีไงความด้วยความรักเพื่อนหรืออะไรเงี้ยด้วยเจตนาดีหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราไม่ตั้งใจอ่ะแต่เราก็อาจจะรู้เรื่องนั้นจริงหรือไม่จริงแต่เราก็แบบไปยุเนาะเผลอไปยุยงส่งเสริมอะไรให้เขาเลิกกันไปอะไรเงี้ยเนี่ยแม่หมอยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเฉยๆประมาณเนี้ยมันจะแนวๆเนี่ย ทำให้คนรักแตกแยกกันไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะเนี่ยแหละคุณก็จะมีกรรมตรงนี้เล็กๆที่มันแบบส่งผลนะทำให้คุณเนี่ยนะคะอาจจะแบบไม่เจอกับคนรักที่ดีๆสักคนนึงไม่เจอกับคู่แท้ไม่เจอกับใครคนนั้นสักทีนึงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนกองเนี่ยให้คุณแบบหมั่นทำบุญแล้วก็ขออโหสิกรรมนะคะ ทุกครั้งที่ทำบุญอะไรเงี้ยพอทำบุญเสร็จใช่ไหมก็มีการแผ่เมตตานะคะให้ทำการแผ่เมตตาแผ่กุศลผลบุญอะไรต่างๆที่คุณเคยทำไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรแบบเนี้ยก็ดีนะคะมันก็จะช่วยส่งเสริมส่งผลให้คุณเนี่ยนะคะเหมือนแบบ เป็นสิริมงคลเนาะเป็นสิริมงคลมากขึ้นแล้วก็จะทำให้คุณได้พบได้เจอกับคนคนนั้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะประมาณ6เดือนจะให้คุณหมั่นทำบุญไป6เดือนคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนนั้นแน่ๆนะคะที่คุณเคยร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นั่นเองจ้ะให้ทำบุญด้วยดอกไม้เครื่องหอมนะคะใดๆก็ตามแต่กับพระ เวลาใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นั่นแหละค่ะเอาตามความเชื่อของเรานะคะตามความเชื่อตามศาสนาของเราอะไรแบบนี้ให้มันแบบเนี่ยเสริม ทำอะไรดีๆ แบบนี้ก็จะช่วยเสริมนะคะ ให้เราแบบเขาเรียกเปิดทางเนาะเปิดทางให้เราได้พบได้เจอกับความรักที่ดีและราบรื่นยิ่งขึ้นจ้าโอเค แม่หมอขอแนะนำประมาณนี้ละกันนะจ๊ะอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ชาวกองที่ 3 จ้า